สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับสวัสดีสุขุสุขคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาขอนแก่นครับมารับน้องแม็กกี้นะครับ หลังจากเมื่อกี้เรากำลังเฮ็ดฉากนะครับมาครับน้องแบงค์คนรอแน่บ่รอแน่ครับโสดบ่แบงค์สมมุตินี่
บ่สวด ว่าสวดบ่ได้ เอางานเขา
ครับว่าคนเคยถามว่าน้องแบงค์คือไผน้องแบงค์ก็คือคนที่
อะไรเนาะ
มือซ้ายมือขวาของปาล์มนะครับในการเล่นบอร์ดไฟจอ แอล อี ดี ครับซูเปอร์มันสบายนะครับ แอล อี ดี ก็ไม่ได้เล่นนะครับ มีแต่ต่อกล้องไว้มีแต่ตั้งไลฟ์สดอย่างเดียวสบายปันแมวครับ
เราสวดทางเดียว อ่าเดี๋ยวที่เขาจอนอกเด้
นะครับไฟงามๆนี่นะครับไฟงามๆบนจอบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอันงามก็คือปาล์มนะครับขี่ไล่กับแบงค์นี่แหละครับเป็นคนไล่ครับ
เอา อะไรกันอีกอะ
ตอนนี้กำลังสิฮอดบขส สี่ได้เนาะ แม่นบ่ เพื่อนมาซอกบขสสี่บ่นี่ขอนแก่น
สาม
นะ
สามสาม
บขสสามมีวันที่บขสสี่ใส่อยู่ดอน
นี่ไง ที่สาม
โอ้ เรามีบขสสี่ได้เนาะ
มีแต่เขาเลย
เอาครับสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่จังไดครับมันโทรมาว่าใกล้สิฮอดแล้วฮอดไปมีแต่ว่าไกลอย่างเดียว คือฮู้ว่าสิฮอดหรือว่ามีคนบอก มาเร็ว เดินทางมาแล้ว อยู่มุมไหนเนาะแต่เก่าคนมาห้างเทียบไปอยู่หุ่นเด้
เฮ้ย
เอาข้ามข้ามข้ามแบ่งอันผู้สาวให้มันข้ามแล้วแบ่งเขาต้องเป็นคนมีน้ำใจเด้
อืมไปไป
เราต้องมีมารยาทในการ เราต้องมีน้ำใจนะครับ เสเนาะขั้นนี้บ่
เยอะกว่านี้ครับนี่แหละ
อุดรอุดรขั้นนี้บ่
สวัสดีครับนี่แหละ
เอาเพิ่งกันนะพี่น้องแม่นบ่อย่าว่ามาทุ่มบ่ดีเลย แม่นบ่แม็กกี้ แม่นบ่วะ
โอ้โทษน้ำโทษน้
อันนี้มันไปไปเรื่อยมากเนาะคันนี้ ใส่เด้บัดนี้คนนี่เนาะ ฮะ เอา ที่ใส่บัดนี้ เอา เอาคือบ่เห็นวะ มันแม่นมาถึงหม่องวะล่ะ ไอ้กี้ แบง มาถือวะล่ะแต่เก่าแม่ก็อยู่นี่เด้ บ่เห็นวะ เอ้าหม่องไหนวะ โทรถามแม่กี้มาสิฮู้ว่าอยู่ไส เอา ใส่เยก นะแบ่งมันสิบ่ทัน บ่ทันได้เห็นอยู่ ใส่เนาะวันนี้ ว่าแต่ว่าปกติมาหันสินั่งอยู่หั่นเด้ เมื่อกี้สินั่งอยู่หั่นนั่นบ่ ปาดใส่เนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ ฮะ เดี๋ยว พี่ขอโทษนะครับรถตู้ที่มาจากอุดรเขาจอดตรงไหนครับ
มีอยู่สามเจ้า
อ๋อขอบคุณมากครับผม จะตามหาน้องกันครับ ใส่เนาะวันนี้แม่กี้ คือว่าลงรถบางอย่างครับ ใส่ว่า ใส่ว่าแม็กกี้แม็กกี้ อ่า บ่เห็น โอ้มาแล้ว สวัสดีครับคุณแม็กกี้ครับ
คุณตายได้ไหม
เอา อีหยังมาค้ำเลือดอีหยังก็อ๋อมันยังยังลงไปน้ำหาอยู่พุ่นแหม่
ฝนตก
ฝน
สวัสดีจังไดจังเอาฝนมานำ
ใส่ฝนอยู่เลยตก
ฝนเนี่ยเปียกเนี่ยเสียคอยเปียกเนี่ย
ใส่
สวัสดีครับมาสัตว์
ใส่
เสียคอยเปียกเห็นป่ะนี่
แบงค์ถืออุปกรณ์ ไป
เออผมจะเข้ามาหากิน
อ๋อพี่ขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้มาน้ำกันบ่
บอเลยเนาะ
อ๋อ
แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อเนี่ย
แฟนบ่ขับ
อ่า
แฟนบ่ขับผมไม่มีผู้ขับแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยใช่บ่บอกความจริงว่า
ใช่ เอาก็ใช่สิ
เรียนว่ามีนั่งรถตู้มาหรือมาน้ำเพลิน
มานั่งรถตู้
เนี่ย ว่าใช่แล้ว แบ่งมึงเสียป่ะ
ฮะ
ว่าใช่แล้วว่าใช่แล้ว
นี่อย่างนี่อย่างนี่อย่าง
นั่น
อะไร
เนี่ยเห็น
นั่น
การรายการอยู่วันนี่
การรายการอย่าง
เอ้ย
ตัวอยู่วันนี่
อีหยังเนี่ยอีหยัง
บ่เกี่ยวดอกบ่เกี่ยวดอก
อีหยังเนี่ย
บ่เกี่ยวดอก
เอ้ย เอ้ย
ครับผม
เออ
ไปกันนะครับ
เนี่ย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 
นี่อย่าง
เนี่ย
ครับผม
เนี่ย
โอเคครับ
เอออะไรวะแม็กกี้อิหยังวะ อิหยังวะ
นี่หยังนี่นี่หยังเอา
อิหยังเนี่ย
นี่หยังคอยบ่ทันได้มีหยังเลย
อี อิหยังวะบันไดบันไดบันได
เพิ่นเป็นแฟนคลับ
บ่เสียดอกมันเป็นทางต่างระดับ
เสื้อโลดอ๋อเสื้อเลย
ฮะ
เสื้อโลดเพิ่นเป็น
บ่แม่นดอกเสียเป
เพิ่นเป็นแฟนิคลับ
ด แม่ง นะครับสุเทียบเองสิเด้ นั่น
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นแฟนคลับโอ้ยหิวข้าวเว้ย
แม่ง ว่ามันน่าแปลก
โอ้ยหิวข้าว
อันนะครับสุเทียสินั่งคนเดียว
เอานี่หยังเพิ่นมาเล่นนำเพิ่นเป็นแฟนคลับ
เฮ้ยมันบ่แม่นดอก
แม่
นี่ว่าไปยังว่าอะไรกัน
เสื้อข่อยโลด
เอาเอา อย่างมากก็ได้ละเงินห้าบาท
<laughs> โอ้ยมาซื่อๆก็ได้ห้าบาท
ห้าบาทมันบ่พอ สู่คนมานั่งถ่าบ๊ายบายนะคะนี่มัน
เอาแฟนคลับ
อ่ะ
แฟนคลับ
มันมันจำเป็นอย่างต้องบ๊ายบายนะคะนี่แสดงว่า
กะ
โอ้แม่ง
อีหยัง
แสดงว่ามาฮอดแต่โดนแล้ว
บ่บ่ฮอดบางหันนี้
ราคานั่งก็ผู้สาววันนี้
หัวกัน หัวกันลงรถ้
โอ ยมึงเข้าแล้วนั่งถ่าจน
หัว หัวกันลงรถ
แม่กี้ก็เฮ็ดจังซี่กับอ้ายวะ
โอ้ยโอ้ยหิวข้าวเว้ย
อ่าเดี๋ยวจะพาไปกิน
ครับผม
แบ่งนั่งเล่นกีตาร์ก็สิเบิดพอสิบเพลงแต่แท้แม่กี้มานั่งคุยสาว
เออ
โอ้แต่สั่งได้วันนี้เนาะ
แฟนคลับ ว่าเขาก็บ่ได้ขี้เด้เอาผมนั่งนี่บ่ครับ
ว่าใช่แล้ว ว่าใช่แล้ว แมนครับนั่งหันนะครับ แบ่งตั้งกีตาร์ขึ้นก็ได้ตัวแบ่ง แบ่งตั้งกีตาร์ขึ้นก็ได้
เอาเป็นกีตาร์ติมาแรง
ตั้งกีตาร์ขึ้นก็ได้เออ
สิเล่นกีตาร์ติมาแรงนี่
โอ้ แต่เมื่อกี้เล่นคีย์บอร์ดคนเดียวก็เวียนหัวจริงๆแบ่งเล่นคีย์
เป็นหยัง
ขายาวขี้หวัง
แบ่งเล่นดันกีตาร์แล้วมันก็ปวดหัวไปเติม
เอาบ่ปวดหัวดอกแบ่งกับพ่อมายืนตีคอร์ดเอ
เฮ้ยของใจยังไปสามเท้านั่นก็น่า เออสิยังรู้ไปถามว่า อะไรยังไงมาส่งเมื่อกี้ใช่
ถามทำไมแล้ว
โอ้กินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า
เออไอ้ซื้อนั่นมาไปถ่ายอยู่นะเมื่อกี้
อ๋อกินแรกผมกินว่าเป็นปากพง
กินยังแค่มาเกลือพอเป็น
แฮมเบอร์เกอร์กินว่าเป็น
โมเมนต์เป็นใส่กรอกที่เมื่อกี้มากินไหม
เป็นใจกรอก
โอ้ยกินว่าเป็นนี่มา
โอ
ผมกินว่าเป็น้ผม
ต้องทาหิวเข่ายังสั่นจังสี่
เอามันหิวเขาอีหลีเด่นว่าให้ได้กินเขาเลยนี่
แสดงว่าผู้สาว โอ
ว่าให้ได้กิน้เขาเลย
ย เนี่ยเห็นบ่แม่ง พอเมื่อกี้ไปแล้วผู้หญิงกลุ่มนั้นเสีย เอ้ยเห็นว่าใช่แล้วนี่
อ๋อ เพิ่นเป็นแฟนคลับโอ้ย
ถามแม่นบ่ครับกับบ่ได้ขี่มันยังว่าอยู่เลย
เพิ่นเป็น
บ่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 
ก้อย
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกแฟนคลับยังสิมา
แมน
โอ้ย
มาเจอกันด้วยบังเอิญ
มันบ่แม่นบังเอิญดอกคนผู้แรก
ไอ้บ้านยังเมื่อวานนี่
ผู้แรกอันผู้แรกมานั่งผู้แรกมานั่งอยู่นำเออเขาก็ยืนยืมซ่อมมึงแต่ดนผู้แรกก็มานั่งอยู่นำนั่งแล้วนั่งอีกนั่งแล้วนั่งอีกบัดย่างมาผู้หญิงสามที่คนยันบ๊ายบายนะจ๊ะว่าซั่นว่าสามสี่คนเป็นกลุ่มเลยแหม
มันบังเอิญ
สิบังเอิญแนวใดวะ
เอาต้องบังเอิญเนาะ ก็ได้เหตุบังเอิญเนาะก็ธรรมดาก็ได้เหตุบังเอิญนะ
อืมมันสงสัยนะ
แต่กี้เพิ่นกับเอ้ามือนั้นเพิ่นกับมาได้ล่ะ
มือใด
เมื่อกันมาเที่ยแรกอ่ะเพิ่นกับมาได้ล่ะ
บ่แม่นนะ มามาเที่ยวแรกอยู่ทั้งใต้พุ่นอ้ายย่างลงไปทั้งใต้พุ่น
อ๋อเพิ่นกับมาอยู่มาทักทายข้าวหนึง
อ่า
แล้วเพิ่นก็ตันไป
อืม
มาทักทายข้าวหนึงจนจะมาหับเพิ่นก็ไปแล้ว
อ่า
สันเด
แม่
อีหยัง
นี่นี่เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคนคนยินกลุ่มกิมกลุ่มกิมนี่ว่าว่าป่านตอนนั้นคือกันเลยว่าป่านอะไรเพียงนั้นคือกันเพียงที่ไปมักแช่มักหยังเขาในเฟซนี่กันนี่ลากกันที่กลุ่มกิมแบบยิ้มยิ้มแบบนี้เลยว่า
เอา เก็บ เอาผมยิ้มจังสี่ตลอดเด้อล่ะ
เอ้ยไปก่อนนะครับนี่มัน
ไปก่อนนะคะเอากัน
มันบ่มันย่ำบอกกับไอ้มันบ่แม่นแบบนี้
ธรรมดา เอาเป็นอย่างว่าเขาเจ้ากับขับเพื่อกันล่ะอายพี
บ่ครับดอกเฮ้ย่ปีโรดบุด คำสั่น สั่นสั่นสั่นหดหวดไปว่าก็ภาษาไปก่อนนะครับ ครับนี่ย่าว่าเป็นโนโตนเขียงสู้แบบลูกควายยาวไปก่อนนะครับ
ไอ้บักเพว่า
ฮะ
ยัง ไปไปไปเอาคอนเสิร์ตใส่มา
ฮะ
มาส่งหน่อยเงี้ย
จะว่าวันนี่ไหม
ผู้ใด
อ๋อ
แม่กี้อ่ะ
ครับ
เนี่ยไปเอาคอนเสิร์ตมาจะว่าวันนี่กลางรายการว่ามา
กลางรายการ
อันนี้โทอันนี้โทกลางรายการวันนี่
โอ้มันไปเล่นคอนเสิร์ตกับซ่องหลุย
ครับผม
อ่าไปเล่นคอนเสิร์ตกับซ่องหลุยจักไปบ่ไปเราบ่ฮู้ล่ะแต่ว่า
ไป
<laughs> แต่ว่าเห็นผู้หญิงมาส่งจังซี่เนี่ย เออแบ่งเขาก็นั่งขายอยู่หั่นเด้อโดนเนาะบ่มีรถคันไหนแล่นเข้ามาเลยเนาะแบ่งเนาะ แต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ว่ารถแล่นเข้ามาแล้วมันมีรถคันหนึงเนาะแบ่งเนาะที่ว่า
รถตู้ผมขี่รถตู้
แต่ว่ามันนั่งเฝ้าอยู่หม้องหน้าทางเขาก็คักแล้วเว้ย
ผมขี่รถตู้มา
แม่นบ่
มันจะขอรถตู้เขาจะกลับมานั่งมันมาส่ง มาเรียน
อ่า
ผู้สาวอันกลุ่มทั้งนั้นก็เลยมาว่าพี่เป็นแฟนคลับนะว่าซัน
อ่า อ่า
โอ้ก็เคยขอบคุณครับสำนันหลาเออเพิ่นเลยมานั่งเล่นน้ำ
อ่า
ลองเพลงให้ฟังแหน่เพิ่นเลยว่าจังซี่เมื่อวานก็ดูไลฟ์สดอยู่พะนะ
อ่า อ่า
เออเพิ่นแชร์เพิ่นว่าเพิ่นแชร์ทุกทุกคลิป
อ่า อืม
สันเด
อื
มันเป็นแฟนคลับก็ก็มาพอกันอยู่นี่นี่นี่
ม อืม อืม เที่ยแรกเลย
อยู่บขสเนี่ย
เที่ยแรกเลยบ่
กัดเทื่อที่สองนี่นะ
<laughs> วัน <laughs> วันสิรุดว่าเที่ยแรกเลย <laughs> เออ
เออเที่ยแรกเที่ยแรก เออเที่ยแรกเที่ยแรกละเออเที่ยแรกอ่าเที่ยแรก
เออ เอาตอนกลับคือว่าเจอกันในไลฟ์สดนะว่าซั่น
เอา เอาก็ไล่สดละเขาเขาเจะก็จะไปเบิ่งแมวล่ามาแรงนี้
อ่าผู้มาส่งกับผู้งามผู้หยังแม่ จังไดวะ
มาบดี มาที่ไปเจอบดี
เมื่อกี้ว่ากินดิคือว่ากินอุ่นท้องกันนะ
โอ้บอครับ เดี๋ยวว่า
เป็นแต่บ่กินดอกเบิ่งส่งแบ่งน้องบ่กินดอก
โอ้หิวเขาไหม
อิ่มอกอิ่มใจแล้วแต่ผู้สาวมาส่งอยู่นี่
มีเกี่ยวแซ่บๆคุยขักมา เป็นเดียวกันเลย เขามันไกลกันเลย
อ่า โอเคเดี๋ยวสิพากิน
แองนอกแมวลาเนี่ยทุ่มหนึ่งหมด
ผู้ใดว่าทุ่มหนึ่งสองทุ่มแม่นบ่
สองทุ่มเออสองทุ่ม
ฉากบ่ทันได้แล้ว บอลหยังเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สิพาไปกินร้านนั้น เกี่ยว
เครื่องเสียงผู้ใดคือ
แกงเสียงพี่ด้วน
ไม่ด่วนมากให้เรา
แม่นครับ แต่ว่ามันมี แม่งแม่งอวยรถกลับทำไมไปถามมัน <laughs> ในขั้นมาแล้วปกติแม็กแม็กกี้อันแบบว่าอัดตัวหรือยังนี่มันสิยิ้มแบบนี้ละนี่
มันไม่ใช่
<laughs> เนาะเนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ถ้าถ่ายคลิปอยู่ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลยครับ
เราดมมังกรมีกลิ่นน้ำหอมเพราะว่า <laughs> อันนั่งรถอันนั้นว่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอมเป็นแบบ ก็ยังรถแห่รถยังมาก
ไม่ใช่ เอาวาเลนไทน์มันก็ต้องมีแฟนคลับมาหาธรรมดานะวาเลนไทน์
ไอ้ปั๊บ ต้องเอาลงไปช่วยอันเบิ้ง
ฮะ
ต้องเอาลงไปช่วยหลังหลังหลังบ้านใหญ่เบิ้ง
มีหวดบ้านไงบ้านหลังอีก
อ๋อบ่หลังหลังหลังบ้านบึงไหม
มันก็เลย มันคืออย่าง
เอาเอาลงไปช่วยหลังบ้านบึงเบิ้ง
อ่าไปมากันก็ยังมึง
อ่า
เฮ้ยมึงก็ <laughs> ได้เบิ่งคลิปกันวะ
โอ้หมากัดนะ
โอ้ยหมามันก็อยู่ดีๆของหมา
ไปกวนม้าดิ
นี่อยู่ให้มันเอออยู่ให้มันถึงหมองก็ยังไม่กี้นะอยู่ปั๊บเนี่ยผู้สาว <laughs> ได้ยินว่าแบ่งผู้สาวมาหาเห็นบ่นั่น
จะเอเลยเหรอล่ะ
มันยังสงสัยอยู่เลย
เอาจะเอเลยเหรอล่ะ
แบ่ง งามบ่น้องยาไหมผู้เดียวมาว่าดอกสามสี่คนไหมบ๊ายบายว่าซั่น
อ๋อ ผู้สาวเนาะธรรมดาล่ะ
มันยังเป็นความสงสัยต่อไป